ครับตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Mercedes-Benz นะครับอยู่กับพี่ดอมนะครับคุณอัดบุญยประสิทธิ์นะครับ
ครับ
ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กรบริษัท
ครับ
Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดครับ
ครับ
ครับปีนี้บูธ Mercedes-Benz มีแนวคิดในการออกแบบบูธยังไงบ้างครับ
เป็นแนวคิดที่ยากลำบากเลยครับ เป็นโจทย์ที่
ครับ
ผู้บริหารให้มาก็คือ ตอนนี้อย่างที่ตุนไปแล้วก็ได้สัมภาษณ์ผู้บริหารบอกว่าเรา go ไปใน direction ที่เราเรียกว่า luxury
ครับ
การคอนเซปต์เราก็คือเฮ้ยเรายังมีความรู้สึกว่า welcome
อืม
รถที่เราทำตลาดไปแล้ว แล้วลูกค้าอยากจะเข้าไปลองไป สัมผัสอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็คือ อยู่รอบนอกหรือจะเป็น compact car เป็น GLC เป็น CLS เป็นรถด้านนอกที่เป็น SUV เนี่ยก็อยู่รอบนอกเลย
ครับ
รถที่เป็นไฮไลท์เนี่ย ให้เถิบเข้ามาข้างในนั่นหมายความว่าคนที่จะเข้ามาดู
อืม
C350e
ครับ
มาดู EQS เนี่ยเขามีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีความเป็นส่วนตัว
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเขินในการที่แบบจะต้องเดินขึ้น
stage
stage ไปดูรถแล้วก็จะแบบยังไงเนี่ยดูได้ไหมนะอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
มันก็จะได้ความรู้สึกเป็นกันเองในการที่จะเข้ามาสัมผัสแบรนด์ได้ใกล้ชิดขึ้นครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกและก็น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับการจัดบูธสไตล์นี้นะครับ
ครับ
และสำหรับยนตกรรมไฮไลท์ล่ะครับ ที่จัดแสดง
ไฮไลท์นี่จริงๆเรามีอยู่ 3 รุ่นด้วยกัน
ครับ
เรียกว่าเป็นความภูมิใจเลยแหละ ก็คือเจ้า EQS
ครับ
500 ซึ่งประกอบในประเทศแล้วนะครับ เป็นข้อครหาเสมอมากับ Mercedes-Benz ประเทศไทยว่า ถ้าประกอบในแล้วเนี่ยมันตัดออปชั่นไหมมันอะไรไหมคราวนี้เพิ่มกันล้นๆไปเลยก็คือมอเตอร์จากมอเตอร์เดียวเป็น
อืม
2 มอเตอร์
ครับ
แล้วก็มีสเปคที่หมายความ performance ก็จะสูงขึ้น
ใช่กำลังแรงขึ้น
แรงขึ้นนะครับ ระยะทางยังอยู่ที่ 700 อยู่นะครับ
ครับ
ให้ Rear Seat Entertainment ด้วย
ครับ
ขออนุญาตใช้ตรงนี้ชี้แจงว่า EQS เนี่ยชื่อรหัสมัน EQS แต่มันไม่ได้เป็น S-Class ไฟฟ้า
ครับ
มัน S เพราะว่ามันเป็นรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดแล้วที่เราผลิตตอนนี้
อ่า 5 เมตรกว่า5 เมตร 2
แต่จริงๆแล้วเราอ่ะต้องการให้คุณขับเองนะ
ครับ
เพราะว่า Entertainment ตัว Hyper Screen ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่คนหน้าคนนั่งข้าง
ครับ
เราอยากให้คุณขับเอง แต่ เราก็ต้องมานั่งแลกแล้วล่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยคือเฮ้ยถ้า คุณขับเองแล้วในวันธรรมดาคุณไม่อยากขับ
อืม
นักธุรกิจลูกค้าเราเนี่ย ทำยังไงเราก็บอกว่าเฮ้ย ถ้างั้นเราใส่ Rear Seat Entertainment ไว้เผื่อว่าเขาอยากจะนั่งหลังเขาก็นั่งได้แต่ว่ามันไม่ได้นั่งแล้วก็เอนเป็น
ครับ
S-Class
อืม
นะครับ นั่นก็คือเป็นไฮไลท์ว่าเอ้ยลองมาดูลองมาสัมผัสว่ามันเหมาะคุณไหมคุณคิดว่า ใช้เองขับเองนั่งหลังแค่นี้โอเคไหมนะครับ ก็นั่นคือ EQS ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็น C Class
Plug in
ตัวเนี้ยไฮไลท์ของมันจุดเด่นก็คือเทคโนโลยีไฟหน้าเนี่ย
ครับ
มันได้มาจาก EQS เลยก็คือได้
อืม
digital light
ครับ
ในขณะที่แบตเป็นแบต Gen 4 แล้ว
อืม
ไปได้100กิโลแล้วแล้วก็มี
ครับ
fast charge เป็น DC charge ด้วย
ครับ
20 นาทีก็เต็มละ อันนั้นก็ถือว่าถ้าคุณมองว่ารถคันนี้ใช้งานเฉพาะในกรุงเทพมันคือรถไฟฟ้า
ครับ เพราะระยะ100กิโลเมตรเนี่ยเหลือเฟือสำหรับใช้งานในงานในเมือง
มันเหลือเฟือสำหรับการ ครับ
ครับผมก็
แล้วก็ไฮไลท์สุดท้ายก็คือตำนานของเราอยู่มุมนู้นเป็น
ครับ ครับ
Mercedes AMG SL 43 นะครับ
อ่า
ก็คือการกลับมาทำตลาดอีกครั้งของ SL
ครับ
ซึ่งหลายคนก็แอบนินทาแหละว่า เฮ้ย มันเอาแพลตฟอร์มของ GT อ่ะมาครอบกระดอง SL หรือเปล่า
อ่า
กลับกันนะฮะ
ครับ
อันนี้คือแพลตฟอร์มใหม่ของ Mercedes-Benz ซึ่งจะเป็นต้นแบบ
อืม ครับ
เป็นสารตั้งต้นของ
อ่า
GT ในรุ่นถัดไป
ใช่ก็คือเป็นตัวแล้วก็เด่นที่ขุมพลังด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ขุมพลังเนี่ยกลับมาเป็น One Man One Engine ที่เป็น 43 แต่ 43 อันเนี้ย 4 สูบ 2,000 ซีซีจริงแต่มี
ครับ
e-turbo
เทอร์โบไฟฟ้า
รีดแรงม้าได้ถึง 381 แรงม้านะครับในขณะที่แรงบิดเนี่ยให้ถึง
อืม
480 นิวตันเมตร
ครับผมก็เหลือเฟือเลยสำหรับสมรรถนะรถที่เป็นรถแบบ SL นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สนใจจองรถภายในงานมีอะไรบ้างครับ
ความน่ากลัวของเราก็คือ เราไม่มีโปรโมชั่น
ครับ
ปีหน้าเราขึ้นราคานะ
อืม
ซื้อเราเถอะนะครับ
อืม
จริงๆ แล้วเราแยกกันทำการเรื่องการทำธุรกิจคือ เรามี Mercedes-Benz Mobility ก็คือ
ครับ
leasing
ครับที่เปลี่ยนชื่อใหม่
ที่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเขาเนี่ยก็จะเป็นคนคิดเช่าซื้อเช่าใช้จะเป็น Hire Purchase เป็น lease เป็น Star Choice เป็นอะไรทั้งหลายแหละที่จะผ่อน 1% ของราคารถจะมีบอลลูนไม่บอลลูนเนี่ยเรียกว่ามาติดต่อกับน้องๆพนักงานขายได้ที่งาน Motor Expo หรือที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ
ครับผมก็ยังไงก็ต้องถือว่าฝากเรียนเชิญครับให้มาที่บูธของ
ครับ
Mercedes-Benz กันครับ
ขอบคุณครับ ก็อยากให้ทุกท่านลองมาสัมผัสนะครับว่าบรรยากาศใหม่และของการชมรถกับบูธรถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ลองแวะกันมาดูตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคมนี้ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ดอมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ